สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันเช่นเคย และในคลิปนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คลิปยำเกมมือถือ ที่ทุกวันศุกร์แบบนี้เราก็จะมี 5 เกมมือถือ 5 รสชาติความสนุกมาเสิร์ฟให้เล่นกัน โดยแต่ละเกมที่เลือกมานั้นก็จะมีทั้งเกมเก่าและก็เกมที่ใหม่นะครับที่มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันออกไป ให้คุณผู้ชมได้เลือกพิจารณาเล่นกันตามใจชอบได้เลย และสำหรับ EP นี้จะมีเกมอะไรที่ให้เราเล่นกันบ้างครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับ กับเกม Battle Royale กันนะ กับเกมที่มีชื่อว่า FOG Battle Royale อีกหนึ่งเกมที่ผสมความเป็น MOBA เอาไว้ได้อย่างลงตัวครับ โดยตัวเกมนั้นจะพาผู้เล่นเข้าไปชิงความเป็นหนึ่งโดยการต่อสู้ในสไตล์ยุคกลาง ที่อาวุธต่างๆนั้นโคตรจะคลาสสิกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นธนู ดาบ หอก หรือจะเป็นการใช้เวทมนต์ครับ แถมตัวผู้เล่นเองเนี่ยยังต้องสร้างความแข็งแกร่งด้วยการฟาร์มของจากเหล่ามอนสเตอร์ ทั้งสัตว์ประหลาดไปจนถึงภูตผีปีศาจกันเลยทีเดียวนะ นอกจากนี้แล้วตัวละครแต่ละสายอาชีพที่เลือกใช้เนี่ยก็จะมี skill ที่แตกต่างออกไปสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศ หรือว่าเบื่อการใช้อาวุธปืนในเกมแนวนี้ครับก็ต้องขอแนะนำกับเกมนี้เลยล่ะครับ มาดูกันต่อกับเกม Action PVP กันต่อเลยครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Smash Legend เกม PVP Real Time กราฟิก 3 มิติครับ ที่รองรับการเล่นแบบ Cross Platform ทั้งบนมือถือและก็ PC นะ โดยตัวเกมเนี่ยเราจะได้ลงไป fight กันในสนามต่อสู้ที่มีรอบในระยะเวลาในการเล่นเนี่ยรอบละ 3 นาที ซึ่งก็มันกันได้ทั้งแบบเดี่ยว หรือจะเป็นแบบทีมปาร์ตี้ก็ได้เลยละครับ ส่วนการเล่นนั้นจะเป็นการลงเข้าไปตีกันเพื่อทำให้อีกฝ่ายเนี่ยออกนอกสนามให้ได้ ฝั่งไหนคะแนนมากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเล่นง่ายๆใช่ไหมครับ แต่เราเนี่ยก็จะต้องใช้ทักษะและการพลิกแพลงพอสมควรเลยนะ ถือว่าเกมนี้ก็สนุกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ อีกทั้งตัวเกมยังมีโหมดการเล่นให้เลือกเล่นเยอะพอสมควรครับ ใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองแวะไปเล่นกันดูได้เลย มาดูกันต่อกับเกม MMO จาก IP ชื่อดังอย่าง Ragnarok M Eternal Love กันบ้างครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีคนเล่นล้มหายตายจากกันไปเป็นจำนวนมากนะ แต่ก็ยังถือว่ามีความเคลื่อนไหวและก็ยังมีคนออนไลน์อยู่เยอะครับ โดยตัวเกมนี้ได้สานต่อตำนานตัวเกมอย่าง Ragnarok Online ที่มีลักษณะการเล่นในรูปแบบ MMORPG กราฟิกสวยงามน่ารัก และยังคงความเป็นเอกลักษณ์จากต้นฉบับมาเกือบทั้งหมด แต่ระบบการเล่นนั้นจะแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยได้ยกเครื่องและระบบใหม่ให้ดูทันสมัยเข้ากับตลาดเกมมือถือในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แถมยังรองรับภาษาไทยอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าไปลองเกมนี้และยังไม่เคยลองครับ ก็ต้องตามไปลุยกันได้แล้วนะ ต่อไปสำหรับใครที่เป็นสาวกมินเนี่ยนชอบเกมแนววิ่งแข่งต้องเกมนี้เลยครับ กับ Minion Rush Despicable Me เกม Action Endless Running ครับ หรือเกมกึ่งกึ่ง casual นั่นเอง โดยเกมนี้จะมาในรูปแบบการเล่นที่ไม่ซับซ้อนครับ เล่นได้เพลินๆ แล้วก็แฝงความสนุกเอาไว้อย่างมากมาย ด้วยความน่ารักของไอตัวละครมินเนี่ยนหรือ Despicable Me นี่นะครับ ที่มาในมาดกวนโอยมากๆเลย แถมยังมีการตบมุกตลกให้ฮากันตลอดทั้งเกมอีกด้วยครับ ตัวเกมจะให้เราบังคับวิ่งสไลด์ซ้ายขวาขึ้นลงครับ วิ่งหลบสิ่งกีดขวางตามทางนั่นเอง ซึ่งเป้าหมายของเกมเนี่ยคือการวิ่งเพื่อสะสมสกอร์ให้ได้มากที่สุด แล้วก็เก็บกล้วยที่อยู่ตามทางเพื่อนำไปซื้อไอเทมเสริมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เอามาอัปเกรดประสิทธิภาพของไอเทมของเรานั่นเอง โดยตัวเกมนั้นมีด่านให้เลือกมากมายครับ เรียกได้ว่าไม่ซ้ำซากจำเจไม่น่าเบื่อเลย งานภาพกราฟิกแสงสีเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มครับ ซึ่งตัวเกมนี้ก็อาจจะกินสเปคอยู่พอสมควรครับสำหรับใครที่อยากไปมันกับมินเนี่ยนพวกนี้ก็เข้าไปสนุกกันได้เลยครับ ปิดท้าย EP นี้ด้วยเกมวางแผนกลยุทธ์อย่างเกม3ก๊ก Reborn 3D อีกหนึ่งซีรีส์ที่ถูกนำมาสร้างเป็นเกมหลากหลายรูปแบบเลยนะ หลากหลายเวอร์ชันมากๆ ซึ่งสำหรับเกมนี้ก็จะมาในแนววางแผนกลยุทธ์ที่ผสมความเป็น MMORPG และก็แอคชั่นแบบ 3D เข้าไปด้วยนั่นเอง โดยตัวเกมจะให้อิสระแก่เราในการจัดกองทัพ และการเลือกใช้งานขุนพลดังๆครับ ที่มีกว่า 60 ตัวละครเลยนะ ซึ่งก็สามารถสุ่มหาแม่ทัพได้ฟรีถึง 50 ครั้งอีกด้วยครับ อีกทั้งยังสามารถปลดล็อกความสัมพันธ์ของตัวละครแม้ว่าจะไม่ได้ลงทัพก็ตามนะครับ แถมด้วยระบบ Guild War และการ PVP ก็สามารถมันกันข้ามเซิร์ฟได้ด้วย ส่วนงานภาพกราฟิกก็สวยงามไหลลื่นครับ ยังไงใครที่ชอบเนี่ยก็ตามไปลุยกันได้ครับกับ3ก๊ก Reborn ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด 5 เกมในยำเกม EP นี้นะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดผมจะแปะไว้ให้ที่ description ใต้คลิปนี้เช่นเคย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของช่อง Season Studio นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ